กลับเข้ามาอีกช่วงหนึ่งของรายการนะคะ เรายังพูดคุยกันต่อกับคุณปิ๊งปิ๊งค่ะ คุณปิ๊งปิ๊งคะในส่วนของการทำหน้าอก
ค่ะ
ก่อนแล้วก็หลังความมั่นใจที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
มั่นใจเกินร้อยเนาะเหมือนเหมือนคนแข่งกีฬาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> จะบอกว่าเราใส่ชุดเหมือนเดิมอ่ะเราเปิดหลังอ่ะเนี่ยเนี่ยเราเปิดหลัง
อืม ค่ะ อ่า
แต่เราไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยซิลิโคนที่เราแปะมาจะโผล่หรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยคือจะบอกว่าทุกครั้งที่ไปงานเนี่ยเราก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเพราะรู้สึกหน้าอกเราเต็มแล้วก็เวลาชุดที่มันเป็นชุดเดรสชุดราตรีอะไรเงี้ยคือมันทำมาสำหรับคนที่มีหน้าอกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
จะหลุดหรือเปล่า ค่ะ
สำหรับคนที่ยังไม่มีหน้าอกแต่ว่าต้องใส่ซิลิโคนเราก็ต้องใส่สามชั้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
ค่ะ
ต้องคอยดึงเวลาเหงื่อออกมันก็หลุดออกอะไรเงี้ยจะบอกว่าพอทำเราก็มั่นใจขึ้นก็คือเราก็แต่งตัวดูดีขึ้นจะบอกว่าผู้หญิงพอมีหน้าอกมีเอวมีสะโพกอะไรเงี้ยมันก็ดูมันก็ดูเหมือนครบขึ้นอะไรเงี้ยค่ะจะบอกว่ามั่นใจอ่ะมันทำแล้วเราสวยขึ้นอ่ะทำไมจะไม่ทำอ่ะเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ เติมความสมบูรณ์ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้ว feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ feedback จากคนรอบข้างก็จะบอกว่า ปกติเนี่ยเราเดินสยามเนาะก็ก็ไม่ค่อยมองเราเพราะเราก็แต่งตัวปกตินู่นนี่นั่น
ค่ะ อืม
แต่พอเรามีหน้าอกเพิ่มขึ้นผู้ชายเดินมาสิบก็มองเราแปดมองเราเก้าอะไรประมาณเนี้ย
ว้าวค่ะ
<laughs> เออ
เพิ่มความน่าสนใจในตัวเราให้มากขึ้น
ก็ก็ใช่เพิ่มความน่าสนใจแต่ว่าแต่ว่าคือด้วยความที่อย่างที่บอกว่าคุณหมอเขาใส่ให้สองร้อยซีซีเพื่อเพื่อให้ความสวยคือดูมีหน้าอกดูมีครบมีสมบูรณ์ไม่ไม่ไม่ได้ให้ดูโป๊ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ขอบคุณค่ะจะบอกว่าขอบคุณจริงๆแล้วก็คือปลอดภัยเราไม่มีติดเชื้อเราไม่มีนู่นนี่นั่นอย่างที่บอกว่านอนคืนเดียวออกไปและสามารถไปมหาลัยได้เลย
ค่ะ
แล้วก็กลับมาล้างแผลมานวดหน้าอกนู่นนี่นั่นคือที่นี่ก็สะอาดปลอดภัยทุกอย่างทุกคนได้รับการอบรมมาอย่างดีเป็นพยาบาลเป็นคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะบอกว่า เออเนาะจริงๆเราอยู่แถวแถวสยามอ่ะ
ค่ะ
เรา เราชอบที่จะขับรถมาที่นี่มากกว่าที่จะไปที่อื่นอ่ะเรารู้สึกปลอดภัยแล้วดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม ถึงแม้จะไกลหน่อยแต่เราก็เต็มใจมานะ
ใช่ถึงแม้จะไกลหน่อยใช่แต่เราก็เต็มใจมาแต่มาไม่ยากนะคะ
ค่ะ
ลงทางด่วนปุ๊บเจอเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ทีนี้คงต้องย้อนกลับไปในส่วนของหลายๆคนที่กังวลเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ดีหรือว่ามีเคสมากมาย
อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องทำไปแล้วไม่ตรงตามที่ต้องการ ทำไปแล้วมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของอาจจะเน่าเสียบ้างยังไง
ค่ะ
คุณปิ๊งปิ๊งมองยังไงคะตรงนี้
อ่าจะบอกว่าที่นี่ คือที่จะบอกว่ามันไม่อักเสบไม่เน่าเสียไม่นู่นนี่นั่นคือจะต้องเหมือนเป็นภาคบังคับอะเนาะว่าต้องนอนพักที่นี่หนึ่งคืนเพื่อที่จะเดรนเอาเลือดหรือสิ่งต่างๆที่คั่งอยู่ในหน้าอกของเราออกมา
ค่ะ ค่ะ
ให้หมดอะไรเงี้ยก็คือนี่คือเป็นสิ่งที่ดีของที่นี่แล้วก็จะบอกว่าอืมความสะอาดอย่างที่บอก แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะไป เขาเรียกว่าอะไรทำหน้าอกหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ
ค่ะ
อืมจะต้องมีการวางยาสลบซึ่งต้องใช้วิสัญญีแพทย์คือที่นี่เป็นโรงพยาบาล
ค่ะ
มีทุกอย่างมีพยาบาลมีเขาเรียกว่าอะไรอะสะอาดสะดวกปลอดภัยแล้วก็สวยงามอะราคา reasonable คือ
ค่ะ
ไม่ได้แพงมากจนถึงขนาดที่แบบ afford ไม่ได้แต่ว่าคือจะบอกว่าคือคุณจ่ายในราคาเท่านี้คุณได้ความสะอาดปลอดภัยแล้วสวย
ค่ะ
แล้วคือที่นี่เป็นโรงพยาบาลคือถ้ามีอะไรกลับมากลับมาหาคุณหมอได้นู่นนี่นั่นแต่ว่าคือส่วนใหญ่ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเลยเออ
อืม
confirm เพราะว่า
ค่ะ
happy มากอืม
ค่ะ แล้วอย่างคุณปิ๊งปิ๊งเองมีวิธีการดูแลรักษาตัวเอง หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้ว ทั้งอาหารการกินแล้วก็วิธีการนวดยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก่อนที่จะออกไปใช่ไหมคะก็ก็พี่พี่พยาบาลก็จะบอกว่าเอ่อพอเราเริ่มไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรือแบบประมาณ
ไม่ค่อยตึงละ
อ่าใช่
ใช่ไหมคะ
คือวันวันที่เราตัดไหมออกแล้วคือเราต้องเริ่มนวดวันนั้นแล้ว
อืม
คือวันนั้นอาจจะรู้สึกตึงๆเจ็บๆนิดหน่อยแต่ว่าคือต้องนวดเพื่อไม่ให้ผังผืดมาเกาะเออแล้วก็ที่นี่จะมีบริการนวดหน้าอกให้ก็คือจริงๆวิ่งมาลงเป็นคอร์สไปแล้ว
ค่ะ
ตอนแรกก็มาทุกวันเพราะว่าช่วงนั้นยังเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังต้องเหมือนพักรักษาตัวอยู่หลังๆปุ๊บงานเข้าเยอะเลยไม่ค่อยได้มาแต่เดี๋ยววันนี้ต้องนวดแล้วค่ะเพราะรู้สึกว่าเออนวดแล้วเนี่ยดีแล้วหน้าอกเราเรานิ่มอ่ะเราอกเราเราก็
ค่ะ อืม ค่ะ
happy เนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะคะ มีข้อห้ามไหม
อาหารการกินจริงๆเหมือนก็มีข้อห้ามปกติแต่ก็ไม่ได้ห้ามอะไรเยอะเนาะก็ทานอาหารที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็ครบห้าหมู่แค่นั้นเองค่ะก็ถ้าคุณหมอให้ยามาก็ทานยาให้ครบแค่นั้นเอง
ค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่เชื่อแน่ว่าสาวๆหลายๆคน แล้วก็คุณผู้ชมเองก็คงจะอยากทราบ ถ้าทำหน้าอกแล้ว ในอนาคตแต่งงานอยากจะมีน้องขึ้นมา มันจะกระทบกับการให้นมน้องไหมคะ
อืมใช่จะบอกว่าความฝันของปิ๊งจริงๆเนี่ยอยากจะแต่งงานมีครอบครัวมีน้องเนาะ
ค่ะ
ศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันคุยกับคุณหมอว่าจะเป็นจะมีน้องได้ไหมหลังจากที่เราทำหน้าอกไปแล้วคุณหมอบอกว่าอ่าการผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกับท่อให้นมของหน้าอกของเรา
ค่ะ อื มค่ะ
ก็เราสามารถให้นมได้ตามปกติอืมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นช่วงนี้เราขอสวยก่อนแล้วพอเราแต่งงานมีครอบครัวเราก็ยังมีหน้าอกที่สวยเราก็สามารถให้นมลูกได้ด้วย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ
อืม อยากจะให้คุณปิ๊งปิ๊งนะคะ ช่วยแนะนำคุณผู้ชมที่มีความรู้สึกว่ากังวลแล้วก็ขี้กลัวในเรื่องของการเสริมความงามด้วยการศัลยกรรมค่ะ
ค่ะจะบอกว่าคือถามว่าปิงเคยกลัวไหมก็เคยกลัวเนาะอย่างที่อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นเด็กเรียนสายวิทย์จะเห็นวิดีโอการคลอดลูกการทำนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมายแล้วก็สิ่งที่เห็นเยอะมากก็คือคนที่ ไปทำศัลยกรรมในเขาเรียกว่าอะไรทำศัลยกรรมเถื่อนไปฉีดซิลิโคนเหลวไปทำนู่นนี่นั่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งเป็นที่ที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็จะมีผลเสียตามมานะคะแล้วก็คือเพื่อเมื่อเวลาผ่านไปเราไม่รู้จะไปเอาผิดกับใครอันนั้นน่ะไม่ไม่ควรแต่ถ้า
อืม ค่ะ
เราคิดที่จะเอ่ออยากจะทำศัลยกรรมหน้าอกอยากจะทำจมูกหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้หาที่ที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็คุณหมอที่มีชื่อเสียงเนาะแล้วก็เก็บเงินพอได้จำนวนหนึ่งเนี่ยเราก็ไปเลยเพื่อความปลอดภัยจ่ายเงินครั้งเดียวคุ้มกว่าค่ะจะบอกว่าคือที่ปิงเลือกมาที่เนี่ยเนี่ยเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกตอนแรกเลยคือเป็นโรงพยาบาลแล้วก็สะอาดคุณหมอเก่งค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเคล็ดลับความสวยแบบมั่นใจกับโรงพยาบาลบางมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปิ๊งปิ๊งมากนะคะที่ให้เกียรติกับรายการค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะติดตามผลงานต่อไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะก็จะเห็นได้ว่าความสวยความงามเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้หญิง แน่นอนว่าหากเรามีรูปร่างหน้าตาที่สามารถสร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็นแล้วนั้น ย่อมทำให้เกิดความมั่นใจค่ะ และถือเป็นการสร้างกำลังใจตามหลักจิตวิทยาทั่วๆไป และยังทำให้ผู้พบเห็นนั้นเกิดความคิดในแง่บวกกับเราได้ตั้งแต่แรกพบอีกด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเสริมบุคลิกภาพให้ดีขึ้น ด้วยการศัลยกรรม ก็ควรที่จะศึกษารายละเอียดอย่างถ่องแท้ ก่อนการตัดสินใจด้วยนะคะ เช่นเคยนะคะ ช่องทางที่คุณจะสามารถติดต่อสื่อสารกับเรา Insight Variety at nation group dot com และคลิปย้อนหลังรายการทุกเทป แวะเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นอีจ็อบส์ ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่เสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ